ตลาดรอบนี้นะครับในการขึ้นเนี่ยปกติเราชินนะครับกับการเทรดด้วยการที่ทำอัลฟาทำ beta ใช่ไหมครับซึ่ง beta อย่างที่เราเคยคุยกันไปนะครับ beta เนี่ย เป็นเรื่องของผลตอบแทนตามตลาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตลาดไม่ค่อยหวือหวา นะครับ beta ก็จะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนักนะครับก็จะวิ่งตามตลาดไปนั่นแหละ นะครับแต่หากว่า ตลาดมีความหวือหวานะครับ เนี่ยตลาดเริ่มมีความหวือหวาลงมาลงมาลงมาเริ่มมีการดีดกลับขึ้นปุ๊บเนี่ยนะครับ beta เนี่ยก็จะเกาะตลาดไป นะครับ beta ก็จะเกาะตลาดไปซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็ สามารถที่จะ เทรดตามตลาดไปนั่นแหละนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าหากว่า เราอะนะครับ เริ่มมีตัวกำไรมาแล้ว เริ่มมี cash flow มาแล้วถูกไหมครับ นะครับกำไรนี้นะครับบางคนอาจจะยังเข้ามาใหม่นะครับอาจจะยังไม่ชินคำศัพท์นะกำไรมาแล้วนะครับ นะทำไมถึงไม่เรียกว่ากำไรก็เพราะว่าเรากำลังเอากำไรไปเทรดต่อ นะครับเลยไม่อยากเรียกว่ากำไรนะครับเดี๋ยวเราจะติดว่า นี่คือกำไรของเราละนะครับแต่ความจริงแล้ว จริงๆยังไม่ใช่ถ้าหากเรายังไม่ได้ถอนเงินออกมานะเราไม่คิดว่านี่คือกำไรของเรานะครับซึ่งถามว่าได้ตังค์แล้วจะถอนมาได้ไหมก็ได้ไม่ผิดกันนะครับแต่ว่าถ้าหากไม่ถอนเนี่ยเราบอกเรามาเทรดต่อแล้วแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะครับเช่นบอกว่าเรามีกำไรมา100บาทนะครับเอา50บาทมาเทรดต่อเราเรียกว่า cash flow ออกมานะครับเอาอันเนี้ยนะครับ เอามาเทรดต่อมันพอเราเทรดต่อปุ๊บเนี่ยเราก็มีทางเลือกแล้ว เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยในการที่ตลาดกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะต้องมีอะไรครับจะต้องมีหุ้นที่นำพาตลาดขึ้นมาใช่ไหมซึ่งหุ้นที่นำพาตลาดขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าเรา ตามตลาด เราก็จะสามารถพอเดาได้บ้างแหละนะครับอันเนี้ยส่วนหนึ่งก็คือเราแบ่งเงินตรงนี้มาใช้ได้ปุ๊บเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราดูหุ้นเนี่ยนะครับก็ จะมี Single Stock Future เนี่ยนะครับประมาณสัก130ตัว นะครับตัวเลขผมไม่เป๊ะแล้วเพราะว่าปรับบ่อยมากนะครับเพิ่มขึ้นตลอดนะ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องนะครับถ้าเราจับหุ้นพวกนี้ได้นั่นแสดงว่าทุกๆครั้งที่ตลาดขึ้นเนี่ยหุ้นเหล่านี้ต้องขึ้นแหละ นะครับมันต้องมีหุ้นใน Single Stock Future ขึ้นแน่นอนถ้าเราจับกลุ่มอุตสาหกรรมได้นะครับเข้าใจตลาดอุตสาหกรรมว่าช่วงไหนอุตสาหกรรมไหนจะพาตลาดขึ้นไปได้เนี่ยเราแบ่งเงินส่วนหนึ่ง นะครับเอามาใช้ในการเทรดตรงนี้นะครับก็จะปลอดภัยนะครับผมเน้นย้ำนะว่าเราต้องควรต้องใช้เงินส่วนหนึ่งไม่สำหรับมือใหม่ไม่ควรใช้เงินต้นนะครับเพราะว่ามันจะมีความอันตรายนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ย ที่ใช้อัตราทดเนี่ย ตัว Single Stock Future เนี่ยจะดีด ได้แรงกว่า หุ้นมากพอสมควรเพราะมีอัตราทดนะครับมันค่อนข้างมีพลังสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างในที่นี้เนี่ยเราเห็นว่าตลาดขึ้นมา 3% นะ AOT เนี่ยนะครับขึ้นมาประมาณ 9% นะครับโห outperform ตลาดมากๆเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยถ้าเราใช้อัตราทดเนี่ยถ้าเราซื้อหุ้นเฉยๆนะ เราก็ perform ตลาดไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่าขึ้นชื่อว่าเราเทรดแบบอัลฟา ใช่ไหมครับเรามี cash flow ที่เสียได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้อัตราทดที่เร่งขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราใช้อัตราทดสัก 2 เท่า นะครับจากเดิม 9% จะกลายเป็น 18% ทันทีเลย นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้เราอะนะครับสามารถที่จะ outperform ตลาด เวลาเรามอง portfolio ของเราเนี่ยนะครับ พอร์ตเราเนี่ย ก็จะเท่ากับอะไรครับ beta บวกด้วยอัลฟาแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามองพอร์ตของเราคือผลตอบแทนจากการทำกลยุทธ์ beta กับการทำกลยุทธ์อัลฟา2ตัวบวกกัน นะครับ อันนี้ผมเขียนตัวย่อนะเป็น symbol นะครับ B นี่คือ beta นะครับแล้วก็เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าอัลฟานะครับก็เขียนแทนจะได้ ประหยัดเนื้อที่เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นพอร์ตตรงนี้ที่นี้เนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ เราควรจะต้องทำ beta จนชำนาญนะครับจนเกิด cash flow ที่ต่อเนื่อง นะครับแล้วเก็บสะสม เน้นนะครับ เก็บสะสม cash flow เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงครับ เราจะรู้จากการอะไรครับ จดบันทึก จดบันทึกสำคัญมากเลยนะครับ การจดบันทึกนี้จะทำให้เราสามารถรู้ cash flow นี่อันนี้คือข้อดีนะครับ 1. รู้ cash flow 2. รู้ว่าเราพลาดเพราะอะไร นะครับ ถ้าเราเทรดมั่วๆยิงไปโดยไม่ได้จดบันทึกอันนี้ผมเรียกว่า เราจะไม่รู้ว่าเราทำอะไรไปบ้างสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นการสร้างนิสัย ที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับจดยิงไปเรื่อยๆเทรดไปเรื่อยๆตามอารมณ์ตามอะไรเงี้ยมันทำให้เราอ่ะบ่มเพาะนิสัยที่ไม่ดีเกิดขึ้นทำให้ เรา กด นะครับเหมือนเราถูก spoil อ่ะนะครับถูก spoil เหมือนเรา spoil ตัวเองนะครับเดินแล้วช้อปปิ้งโดยที่ไม่รู้เลยว่า เงินของเราเนี่ยควรช้อปปิ้งด้วยวงเงินเท่าไหร่บัตรเครดิตของเราเนี่ยรูดไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ว่าใช้ไปแค่มากน้อยแค่ไหนละนะครับหลักการเดียวกันเพราะฉะนั้น ถ้าเราจดบันทึกปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่า cash flow เราเป็นเท่าไหร่ จดบันทึกปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่าเราพลาดตรงไหน พลาดเพราะว่าอะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากๆใครอยากพัฒนาการเทรดของเราให้ดีขึ้นจำเป็นจะต้อง จดบันทึกนะครับแล้วเอามาดูว่าที่ผ่านมาพลาดตรงไหน นะครับเราจะเห็นทันทีว่ามันมีจุดไหนที่พลาดบ้างนะครับสำคัญมากๆตรงนี้ผมเน้นนะครับ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเป็นไงครับเอามาสร้างอัตราทดด้วยการที่บอกว่าโอเค1สัญญานะของ AOT Series H เนี่ยราคา 64.5 บาท คูณ 1,000 นะครับ คูณ 1,000 เพราะฉะนั้นคูณ 1,000 เนี่ยมูลค่าสัญญานะครับอันนี้ตัวอักษรเพี้ยนนะครับก็ประมาณ 64,500 บาทถ้าเราใช้อัตราทด2เท่านะเราวางเงิน 32,000 นะครับเราก็สามารถที่จะเทรดตรงนี้ได้ด้วย อัตราทด2เท่า นะครับนี้เป็นต้นถ้าเราวางเงินด้วย ถ้าเราใช้อัตราทดสูงๆล่ะนะครับสัญญา1 64,500เราใส่ไป17เท่าเลยตามที่อัตราทดที่ตลาดให้นะครับเราจะวางเงินเพียงแค่ 3,600 บาท 3,605 บาทนะครับเพราะนี้เวลามันใช่มันถูกมันจะวิ่งแรงมากเวลาไม่ใช่ไม่ถูกสังเกตนะครับ 3,605 บาทเนี่ย คำถามคือคุณจะสามารถสวิตช์ได้ไหม เราจะสังเกตได้ว่าถ้าเรามี beta ที่ เทรดเป็นประจำอยู่แล้ว 3,605 บาทเนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นตัวเลขที่เยอะมากนักนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขเป็น cash flow ที่เราสามารถเสียได้แน่ๆเนี่ยเราก็สามารถสวิตช์ออกไปได้เวลาเราผิดทาง นะครับอันเนี้ย เราก็จะทำให้เราอะ เวลาเราได้เนี่ย upside จะเปิดเยอะ เวลาเราเสียเนี่ย เราเสียนิดเดียว นะครับเสียนิดเดียวเสียเพียงแค่ นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับมันตรงนี้เราจะเห็นว่าอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นนะครับในการที่เราเทรดแล้วถ้าเรามี cash flow เยอะๆเนี่ย เราสามารถเทรดได้หลายๆไม้ ครับหลายๆหุ้นหลายๆตัวด้วย นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราเทรดได้ถึงจุดๆหนึ่งปุ๊บเนี่ย เราจะรู้ว่าการเทรดของเราเนี่ยถูกมากกว่าผิดเลือกหุ้นที่ถูกมากกว่าผิดแล้วเนี่ย นะครับ โดยเน็ตแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถ สร้างกำไรได้มากกว่าขาดทุน นะครับ นะแต่ตรงนี้อย่าใช้เงินต้นเข้ามายิงนะครับสำหรับมือใหม่ผมเน้นเลยถ้าเราใช้เงินต้นเข้ามายิงปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ flow นะครับแล้วเราจะสวิตช์ออกไม่ค่อยได้เพราะว่าอัตราทดมันสูงนะครับแล้วอัตราการวิ่งของ Single Stock เนี่ยมันแรงกว่าปกตินะหุ้นรายตัวจะวิ่งได้แรงกว่าตลาดเป็นเรื่องปกติเลย นะครับมันจะทำให้เราอะ control emotion ของเราได้ไม่ดีเท่าที่ควร นะครับ โอเคไหมครับอันนี้พอให้เห็นภาพนะก็ให้เริ่มศึกษาเรื่อง Single Stock Future นะครับหลายๆครั้งเนี่ยเราเริ่มมีคุยกันไปบ้างละนะครับแต่ว่า ก็อยากจะให้ เพื่อนๆได้ศึกษาตรงนี้จะได้พอเห็นภาพนะ เป็นเครื่องมือที่ถ้าตลาดกลับมาดีจริงเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้คือตัวที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย นะครับมีเวลมีผลตอบแทนขึ้นมากกว่าตลาดอย่างชัดเจน นะครับแล้วก็ถ้าตลาด bullish จริงนะครับมันมีการเล่นได้หลายท่านะครับมีวิธีการทำกลยุทธ์ได้อีกหลายกลยุทธ์เลยบนหุ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย คิดว่านี่คือโอกาสต้องเริ่มศึกษาละ เริ่มทำความเข้าใจ นะครับ ใน Single Stock จริงๆมีหุ้นหลายๆตัวมากๆเลย มีประมาณ122ตัว นะครับเมื่อกี้ผม กลมๆมา130 123ตัวนะหุ้นแต่ละตัวที่ใส่เข้ามาเป็นหุ้นที่ทุกคนรู้จัก นะครับหุ้นบางตัวนี้โอ้ขึ้นแรงมากๆเลยนะครับเราเห็นเลยเนี่ย นะครับเนี่ย นะครับ ดีดกันแบบตูมตามตูมตามเลยนะครับเนี่ยอย่าง STEC เนี่ย construction เริ่มมาเห็นไหม วันนี้ช่วงวัน2วันนี้ construction เริ่มมาเราเห็น ก่อสร้างเริ่มมานะเนี่ย STEC CK โอ้โหวิ่งกัน นะครับนี่อันนี้เป็นตัวธีมท่องเที่ยวก็ยังวิ่งได้ดีเลย นะครับวิ่งกันปื้ดป้าปื้ดป้าเลยเห็นไหม เนี่ยครับ STPI นะครับ GC ปิโตรเคมีก็เริ่มมีดีดเหมือนกันดีดมา2-3วันละ นะครับเนี่ยนะครับ OR ก็เริ่มมานี่เป็นต้นนะนี่พอเห็นภาพนะครับว่าจริงๆแล้วมันโอกาสมันมีเยอะมากเพียงแต่ว่าเราต้อง รู้จักกลยุทธ์นะครับแล้วก็การแบบออกแบบความเสี่ยงนะครับวิธีการที่จะเข้าไปเล่นเนี่ย สำคัญคือ เวลาที่เราเข้าไปเทรด Product ที่มี ความผันผวนสูงผลตอบแทนสูงๆแบบนี้นะครับแล้วก็อัตราทดสูงๆนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการบริหารความเสี่ยง แล้วก็บริหารจิตใจของเราให้เราสามารถเทรดได้ตรงนี้นะครับ